สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็รอลุ้นฝนตกอยู่นะครับ รอลุ้นฝนอยู่ ก็จากการเช็คจากเรดาร์ก็ว่าจะตกตอนเช้าของวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 21 นะครับ 21 มีนา 2564 แต่ก็รอจนถึงตอนนี้จะ 6 โมงเย็นแล้วยังไม่ตกเลยนะครับ แต่ก็ตั้งเค้ามาทางนู้นนะครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือทางนู้นก็ตั้งเค้ามา แต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะครับค่ำคืนนี้ เรดาร์ก็บอกว่าจะตก แต่ว่าก็หายไปไหนหมดไม่รู้ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนมาเดินชมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ภายในสวนดูต้นไม้ วันนี้ก็รอลุ้นฝนตกอีกวัน ยังไม่รดน้ำต้นไม้นะครับ มะม่วงก็สวยงามนะครับต้นนี้ สวยงามก็มีร่วงหล่นบ้างนะครับผม เป็นธรรมชาติของมะม่วงนะครับ นี่ ก็จะเหลือเฉพาะลูกที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ลูกไหนไม่สมบูรณ์ก็จะร่วงหล่นลงไป เดี๋ยวก็จะทยอยร่วงไปเรื่อย แล้วก็ลูกไหนสมบูรณ์ก็จะโตไป เป็นธรรมดาของมะม่วง พืชทุกชนิดนะครับ ก็ประมาณนี้ มดแดงเราหายไปไหนหมดแล้วเนาะ นี่มดแดงนี่ มดแดง เหมือนว่ามันไปไหน เหมือนรังแตกกระจาย ตัวนี้มะม่วงสายพันธุ์อะไรไม่ทราบเหมือนกัน ซื้อมาตั้งแต่ปลูก ตั้งแต่ทำสวนครั้งแรกนะครับ แต่ต้นนี้เราทาบกิ่งออกมาปลูกนะครับ ก็ตรงนี้เป็นแก้วขมิ้น ว่าจะเอามาเสริมราก เสริมต้นมันก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำ มันก็โตซะแล้ว ดูมดแดง เหมือนมีคนมาแหย่หรือเปล่าไม่แน่ใจ รังแตกๆกระจาย นี่มาได้ไง ถุงนี่มาได้ไงไม่รู้ มดแดงที่สวนก็เยอะนะครับ มดแดง เราก็เอามาปล่อยไว้นะครับ แล้วก็มันก็ขยายพันธุ์ไปเยอะแยะเลย ตัวนี้เป็นมหาชนกนะครับ เนี่ย มะม่วงมหาชนก มหาชนกปีนี้ได้ ติดอยู่ประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 10 ลูก ปีที่แล้วมี 2-3 ลูก มันเบอรี่ก็เยอะนะครับในสวน แต่สายพันธุ์แม่ช่อนี่ ไม่ไปไหนเลยนะครับเนี่ย ดีที่ยังไม่ตายนะครับ โซนนี้เป็นโซนปลูกใหม่นะครับ เป็นโซนปลูกใหม่ ปลูกยังไม่นานนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยนะครับ ปลูกตรงนู้นตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าจะ เต็มพื้นที่แล้ว แต่ถามว่ามีที่ปลูกอีกไหมก็ยังมีอยู่นะครับ พาเดินตะลุย นี่ก็ทยอยลงยูคาลิปตัสไว้นะครับผมเป็นพื้นที่มันว่างๆนะครับ ก็ลงยูคาลิปตัสไว้เผื่อได้ใช้เนื้อไม้ นี่ครับหญ้า เลี้ยงสัตว์เราก็ปลูกนะครับเป็นหญ้าจักรพรรดิตรงนี้เป็นหญ้าจักรพรรดิ ครับพาชมบรรยากาศ ตรงนี้แต่ก่อนลงข้าวโพดไว้นะครับหนูกินหมด พอหนูกินหมดเราก็เลย เอาน้ำเข้า น้ำเข้ามันก็เลยตายหมดเลย ดูครึ้มๆมาแล้วครับเหมือนจะตกหรือเปล่า ครึ้มๆมืดๆ ขอให้ตกมาครับผม สำหรับคนทำสวน ปลูกต้นไม้ก็อยากให้ฝนตก แต่สำหรับงานอื่นเขาก็ ไม่อยากให้ตกนะครับมันก็ย้อนแย้งกัน ก็เป็นธรรมชาตินะครับผมไม่มีใครไปสามารถควบคุมได้นะครับ ดูมันเบอรี่ก่อน มันเบอรี่ก็เยอะแยะนะครับ ลูกไหนสุกนกก็กินไป นกหนูก็กินนะครับนี่รอยมันกิน นี่มะม่วงสายพันธุ์อะไรไม่ทราบนะครับผม เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอ capture ไว้ก่อน ขอให้เป็นสายพันธุ์ ที่กำลังตามหาด้วยทีเถอะ นะครับ ใกล้ๆ สายพันธุ์ที่มีอะไรแดงๆหรือเปล่า มีอยู่ลูกหนึ่งก็รอลุ้นตอนโตไม่รู้จะโตหรือเปล่าหรือจะหลุดร่วงซะ มีลูกเดียว เดี๋ยวถ้ามันเป็นสายพันธุ์ดีก็จะมาทาบกิ่งนะฮะมีกิ่งให้ทาบเยอะเลย มองเห็นไอ้นี่ละ มองเห็นมันแล้วครับผม นี่ มัน ดูลักษณะเหมือนมันพร้าวนะครับ เดี๋ยวเอาลงดินก่อน เดี๋ยวถ้าไม่ลงดินเนี่ยเดี๋ยว เจ้าหนูมันจะมากินหมดก่อนเนี่ยรอยแทะไปหมดละ อึบอ้าว ลงไม่ถึงดิน มันพร้าวมันพร้าว ต้องหว่านไปอย่างงี้โยนหว่านไปเลย บรรยากาศก็มืดๆแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินออกทางด้านนี้เลย ตอนนี้ ก็ชาวบ้านกำลังไล่วัว ต้อนกลับคอกกลับบ้านอยู่เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อวานก็มากวาดใบไม้นะครับเนี่ยใบไม้ ขนุนนะครับขนุนต้นนี้เพิ่งออกลูก หวังว่าคงจะได้รับประทานนะครับปีนี้ขนุน มะนาวต้นนี้ก็อยู่ในร่มเงาก็ออกลูกนะครับผมมีลูกมีอะไร แต่ผมก็จะตอนออกไปปลูกด้านนอกนะครับ มันอยู่ใต้ร่มเงามากเกินไป ตอนนี้กำลังเกิดออกรากนะครับนี่ออกรากอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับให้รากเต็มก่อน แต่ตอนนี้ก็มีลูกแล้วนะครับนี่ ลูกก็ติดมาหลายลูกอยู่ เป็นมะนาวแป้นนะครับ วันนี้ก็รอลุ้นฝนตกอีกวันนะครับผม บรรยากาศก็มืดๆนะครับในกล้องก็เริ่มมืดละ นะครับเมื่อวานเราก็มากวาด ใบไม้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบเดินนะครับเหมือนฝนจะมา เดี๋ยวต้องขอรีบเดินก่อนนะครับผม ฝนจะมาแล้ว ลมแรงมาแล้วครับผม จะทันหรือเปล่า มาแล้วลมมาแล้ว มาแล้วครับ ขาวมาแล้วไม่รู้ขาวฝนหรือขาวดิน ลมแรงมากเลยมาแบบ ลมแรงมากครับไม่ได้ตั้งตัวเลยครับผม มีแต่ลมหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ลมแรงมาก ขาวโพลนเลยครับ ไม่ใช่หมอกนะครับ ไม่ใช่ฝน แต่เป็นลม ครับลมแรงมาก ดูว่าพรุ่งนี้ต้นไม้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ไม่มีฝนนะครับ มีแต่ลม ไอ้ที่ขาวๆปลิวมาเนี่ยนึกว่าฝนไม่ใช่นะครับ เป็นควัน เป็นควันเป็นฝุ่น นะครับ หวังว่าคงจะตกนะครับวันนี้ โอ้รีบนึกว่าฝนใหญ่มา สุดท้ายมีแต่ลม ในกล้องคงได้ยินเสียงลมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณ SC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราหนีพายุก่อนนะครับ